สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการรู้รอบบ้านทาง Nation TV นะครับติดตามกันเป็นประจำวันนี้ผมสัญชัย ขนานทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ30 นาทีจากนี้ไปท่านผู้ชมที่ติดตามชมก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลเรื่องราวข่าวสารนะครับความรู้ผลิตภัณฑ์ดีๆการแก้ปัญหาดีๆนะครับแต่เรื่องราวในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นลองไปติดตามชมกันครับ ปกติเวลาที่ท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องสร้างบ้านท่านผู้ชมทำยังไงกันบ้างครับผมเชื่อว่าหลายท่านต้องหาที่ปรึกษาที่ดีและก็ไว้ใจได้ ผิวของสีก็อยู่ในคุณภาพที่ดีนะครับการกลบพื้นผิวเป็นอย่างไรครับนั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราจะทาสีไปนะครับมันสามารถกลบพื้นผิวของวัสดุพื้นผิวปูนนะครับ ดู Cover House ดู Home ร้านขายสีทั่วไปนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้มาต่อกันในช่วงสุดท้ายที่เราคุยกันเรื่องของไฟช็อตไฟดูดนะครับไฟไหม้ เริ่มที่นี่ No worry เรื่องบ้านแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านที่ท่านเห็นไปนั้นนะครับว่าสิ่งหนึ่งครับที่อยู่กับรายการเราคือเรื่องราวของการสร้างบ้านนะครับวันนี้ SCG Home Solution นะครับหนึ่งในผู้สนับสนุนรายการแล้วก็สอดคล้องกับรายการนะครับเพราะว่าคำถามข้อสงสัยปัญหาต่างๆในการสร้างบ้านนั้นนะครับท่านสามารถสอบถามในรายการได้ซึ่งเรามี LINE ของเรานะครับ LINE ID นะครับ LINE ID ของรายการก็คือ @สัญชัยนะครับ ที่ท่านเห็นไปนะครับหรือว่าขึ้นหน้าจอให้ท่านเห็นนั้นนะครับ @สัญชัยจะเป็น LINE ID ที่ท่านสามารถฝากคำถามต่างๆทุกเรื่องเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับการก่อสร้างแล้วก็เกี่ยวกับวัสดุหรือท่านไม่มีช่างก็สามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับจาก SCG Home Solution เขามีบริการอะไรบ้างนะครับมีโซลูชันอะไรบ้างลองไปติดตามกันก่อนครับ ปกติเวลาที่ท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องสร้างบ้านท่านผู้ชมทำยังไงกันบ้างครับผมเชื่อว่าหลายท่านต้องหาที่ปรึกษาที่ดีและก็ไว้ใจได้เพราะเม็ดเงินที่ท่านใช้ในการสร้างบ้านนั้นไม่น้อยทีเดียวใช่ไหมครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ SCG Home Solution กันแล้วว่าคืออะไรวันนี้ผมจะพาท่านไปเจาะลึกกันว่าที่นี่เขามีบริการอะไรบ้างครับ ที่ SCG Home Solution ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจรมีบริการที่ดูแลทุกท่านเรื่องบ้าน ตั้งแต่โซลูชันโครงสร้าง โซลูชันหลังคา โซลูชันฝ้าเพดาน โซลูชันผนัง โซลูชันประตูหน้าต่าง โซลูชันห้องน้ำ โซลูชันห้องครัว โซลูชันวัสดุปูพื้นและผนัง และโซลูชันภูมิทัศน์ภายนอก ซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจะได้รับสินค้าคุณภาพมาตรฐานจาก SCG นอกจากนี้คุณผู้ชมยังได้รับบริการจากผู้เชี่ยวชาญจาก SCG ตั้งแต่การให้บริการให้คำปรึกษาฟรี ออกแบบภาพ3มิติให้ดูฟรี ประเมินราคาฟรี และถ้าสนใจเขาก็มีบริการติดตั้งและรับประกันให้ด้วยคือดูแลกันแบบครบวงจรเลยครับ อาทิตย์หน้าผมจะลองเป็นลูกค้ามาใช้บริการจริงกันครับคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าที่นี่เขาให้บริการกันอย่างไรติดตามชมอาทิตย์หน้ากันครับ นั่นแหละครับนั่นคือโซลูชันทั้งหมดที่ SCG Home Solution มีอย่างที่บอกนะครับว่าเริ่มที่นี่ No worry เรื่องบ้านนะครับเพราะว่าเขามีโซลูชันหลายๆโซลูชันที่จะให้ท่านได้เข้าไปตั้งแต่เรื่องของการขอคำปรึกษานะครับเป็นบริการให้คำปรึกษาฟรีนะครับแล้วก็มีการออกแบบภาพ3มิติฟรีนะครับแล้วก็มีการบริการประมาณราคาให้ท่านเป็นเบื้องต้นนะครับในทุกโซลูชันที่ท่านได้เห็นไปนั้นนะครับและที่สำคัญครับวันนี้อีกโซลูชันหนึ่งนะครับก็ว่าได้หรือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับท่านสามารถ add Line ID นะครับ Line ID @SCG Home Solution Line ID นี้นะครับตอนนี้ถ้าเกิดท่านเป็นเพื่อนทาง Line ID นี้แล้วนะครับจะเห็นว่าเริ่มมีข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านส่งมานะครับเป็นศัพท์ช่างบ้าง BOQ บ้างหรือไปดูคลิปวิดีโอบ้างนั่นแหละครับคือเกร็ดความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านจากผู้เชี่ยวชาญจาก SCG Home Solution นะครับ add ไลน์กันมานะครับ Line ID @SCG Home Solution รับรองครับว่าข่าวสารเรื่องบ้านนั้นท่านจะได้รับกันอย่างแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะครับนอกจากเรื่องบ้านแล้วความปลอดภัยเรื่องบ้านจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับท่านจะเห็นว่าเมื่ออาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานั้นเราได้ข่าวไฟไหม้กันอย่างรุนแรงนะครับจากชั้น 7 ขึ้นไปจนถึงชั้น 10 นั้นนะครับอยู่แถวนราธิวาสราชนครินทร์นะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของไฟไหม้ของเหตุการณ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นครับวันนี้วัสดุที่ท่านจะเลือกใช้แล้วก็ป้องกันเรื่องของไฟดูดตัดฉับไฟไม่ดับทั้งบ้านคนนับล้านไว้ใจความปลอดภัยที่เหนือกว่ากับผลิตภัณฑ์จากชไนเดอร์ไปดูครับว่าอุปกรณ์แบบนี้มีข้อดีอย่างไรในการป้องกันไปติดตามกันครับ
เจกลับแล้วเหรอครับ พ่อจุ๊บทีนะ ไหนลูก ไฟดูดนะดิแม่เดี๋ยวลงไปดูเบรกเกอร์ข้างล่างก่อนนะอยู่กับลูกข้างบนเนี่ย
ระวังตกบันไดตายอ่ะ
รักกันจริงเลย แม่ลูกเป็นอะไรอ่ะ โอ้ย ลูกเป็นอะไรอ่ะ เอ้ยดูลูกหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นไรลูกนอนใหญ่เลย เหงื่อเต็มเลยทำไมไม่เปิดหน้าต่างอ่ะลูกร้อนอ่ะโอ๊ย ข้าวเฮ้ย เฮ้ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เอ้ย ไหนแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฉยๆนะเฉยๆนะเฉยๆนะ เอ้ย อ้าวเฮ้ยไฟไหม้แม่ พาลูกลงไปข้างล่างก่อนเร็ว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  โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพาลูกหนีเร็ว หมดกัน
อยู่ในความมืดนี่มันลำบากลำบากนะครับ ไม่ความปลอดภัยที่เหนือกว่า ตู้ไฟฟ้าและเบรกเกอร์กันไฟดูดชไนเดอร์ ไฟไม่ดับทั้งบ้าน ดูนะครับคุณพ่อ ไปรออีกที่
ไฟดูดนะดิดีนะเบรกเกอร์มันตัดไม่งั้นพ่อโดนไฟดูดตายไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ไฟมันสว่างนะ
เฮ้ยจริงด้วยแม่ไฟดับแค่ห้องเดียวไม่ดับทั้งบ้านอ่ะ
มันดีอะพ่อ
เอ้ยของพ่อดีจริงๆนะ
ไฟดูดตัดฉับ ไฟไม่ดับทั้งบ้าน คนนับล้านไว้ใจ ความปลอดภัยที่เหนือกว่า เบรกเกอร์กันไฟดูดชไนเดอร์ ชอบใช่ไหม ถ้าชอบก็ยิ้มสิ
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
นี่แหละครับนั่นในเรื่องราวของวาไรตี้ในช่วงแรกของเรานะครับไม่ว่าจะเรื่องของการสร้างบ้านในเรื่องของความปลอดภัยที่จะเลือกใช้ภายในบ้านอย่าลืมนะครับชไนเดอร์นั้นท่านสามารถสอบถามได้ที่ 02 617 5555 นะครับ 02 617 5555 กับผลิตภัณฑ์ชไนเดอร์ที่ท่านสามารถเลือกใช้ได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เราต้องไปพักขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่หนึ่งครับ
อากาศข้างในยังร้อนอยู่นะครับ อยากถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีครับ
อยากจะปรึกษาเลยว่า ที่จะทำห้องจากตรงนี้มาเนี่ย ไม่อยากจะใช้
ตอบทุกเรื่องบ้าน วิธีการใช้วัสดุ
ฝนก็ใกล้ตกแล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ชัดเจนถูกต้อง ถามมาต่อไป รับข่าวสารตลอดไปกับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์ add ไลน์ ID @สัญชัย add มาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
สัมผัสนวัตกรรมสีสร้างลวดลายใหม่ล่าสุดจาก Nippon Paint ที่ให้ความโดดเด่นด้วยลวดลายแบบ Texture และ Enhancer Series ที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อผนังบ้านของคุณกับดีไซน์ของสีที่ให้มากกว่าความเป็นสี
สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ท่านี่คือแบบบ้านที่ฝัน ส่วนนี้คือสิ่งที่เป็น ที่ฝัน ที่เป็น อย่าให้การสร้างบ้านสร้างมรสุมชีวิต No worry ถ้าสร้างบ้านเริ่มที่ SCG Home Solution พบผู้เชี่ยวชาญ สินค้าครบ จบงานดี SCG Home Solution
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แค่โซ่เขาก็หนึ่งค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ครับมาพบกันในช่วงที่2นะครับรู้รอบบ้านมีคำตอบเรามีคำตอบกันในทุกสิ่งที่ท่านถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ Line ID อย่างที่เราคุยไปช่วงแรกนะครับว่าท่านที่นะครับต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างบ้านจาก SCG Home Solution นั้นท่านสามารถแอด Line ID นะครับ @SCG Home Solution นะครับแอด Line ID นะครับอันนี้นะครับ @SCG Home Solution นั้นท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องบ้านจาก SCG แต่ถ้าท่านจะฝากคำถามหรือรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้วัสดุการแก้ปัญหารั่วซึมร้าวร้อนทรุดก็เป็น Line ID ผมครับ @สัญชัยนะครับเรามี2 Line ID ที่จะให้ท่านได้เป็นเพื่อนกันนะครับในกลุ่มนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ครับมาดูครับว่าจากอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือว่าจากในช่วงของหลายวันนะครับท่านถามนะครับช่วงนี้ก็หลายคนก็กำลังที่จะทาสีบ้านใหม่กันนะครับสร้างบ้านใหม่ทาสีบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่นะครับเรื่องสีครับเป็นเรื่องสำคัญว่าจะเลือกใช้อย่างไรให้ถูกต้องเลือกใช้อย่างไรให้คงทนวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์สีจาก Nippon Paint กับ Nippon Weatherbond Advance นะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Nippon Paint ถามว่าทำไมต้องเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Nippon Paint ผลิตภัณฑ์จาก Nippon Paint นั้นมีความหลากหลายนะครับในหลากหลายรุ่นที่เราได้รับรู้กันนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านที่มีเครื่องหมายโลโก้นิปปอนนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยวัสดุ Global House Home Pro Home Work Do Home นะครับทุกร้านรวมทั้งร้านสีทั่วๆไปหรือจะที่ Mr. Paint ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Nippon Paint อยู่นะครับในส่วนของ Weatherbond Advance นะครับวันนี้สำหรับท่านที่ต้องการทาสีไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ทาแล้วนะครับอยู่ได้คงทนยาวนานถึง 15 ปี แล้วที่สำคัญครับมันมีความคงทนในผลิตภัณฑ์ที่สามารถทาได้ทั้งภายนอกภายในแล้วนะครับในส่วนของ Weatherbond Advance นั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ ความคงทนนะครับความเป็นกรดที่ดีเยี่ยมนะครับนี่คือความดีเยี่ยมของสีความคงทน 15 ปีนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับจาก Nippon Paint นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าการกลบพื้นผิวของสีก็อยู่ในคุณภาพที่ดีนะครับการกลบพื้นผิวเป็นอย่างไรครับนั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราจะทาสีไปนะครับมันสามารถกลบพื้นผิวของวัสดุพื้นผิวปูนนะครับที่มันอาจจะเป็นสีเทาๆแต่ต้องใช้ควบคู่กับสีรองพื้น Nippon Wall Sealer 5100 นะครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์รองพื้นที่ใช้ควบคู่กันนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถคงทนต่อเรื่องของความเขาเรียกความคงทนของเฉดสีหรือว่าการเป็นฝุ่นชอล์กนะครับนี่คือความคงทนของผลิตภัณฑ์สีนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อราตะไคร่น้ำได้อย่างดีนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Nippon Paint กับรุ่นของ Weatherbond Advance นะครับก็ท่านที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ Nippon Paint นะครับ 02 462 5299 หรือจะติดต่อไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายสีทุกยี่ห้อก็สามารถจะทำได้นะครับก็ลองสอบถามกันดูได้นะครับหรือว่าสอบถามเบื้องต้นกันได้ที่ 024625299 นั่นคือเรื่องสีที่เราอยากฝากไว้ในช่วงของรู้รอบบ้านมีคำตอบนะครับอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับนอกจากที่เราจะทำบ้านของเราให้สีสวยงามแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านเห็นเมื่ออาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไฟไหม้ที่ผ่านมานะครับไฟไหม้ที่ผ่านมานั้นทำให้เกิดความสูญเสียค่อนข้างเยอะนะครับความสูญเสียเหล่านั้นเราสามารถป้องกันหรือ เพิ่มความปลอดภัยได้อย่างไรนะครับเราก็มีคำตอบครับอีกคำตอบหนึ่งที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ของ Schneider นะครับผลิตภัณฑ์ Schneider นั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่สามารถป้องกันแล้วก็ลดโอกาสในการเกิดไฟไหม้ได้นะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าเบรกเกอร์กันไฟดูดนะครับเบรกเกอร์กันไฟดูดนั้นเป็นอย่างไรนะครับเรามี3ทางเลือกนะครับเพื่อความปลอดภัยจากผลิตภัณฑ์ Schneider นะครับ3ทางเลือกนั้นมีอะไรบ้างนะครับในแต่ละทางเลือกนั้นก็เป็นเรื่องของความเขาเรียกความปลอดภัยที่ท่านอยากได้แล้วก็การตัดสินใจที่ท่านจะเลือกนะครับเอาเป็นว่าทางเลือกแรกก่อนนะครับทางเลือกแรกที่เราสามารถเลือกได้นะครับคือการเลือกใช้ตู้คอน sumer แบบแยกกลุ่มกันดูด หรือจะเรียกว่า Split Bus Consumer Unit นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของ Schneider ที่สามารถ แยกกลุ่มกันดูดออกจากกันได้นะครับทั้งนี้นะครับทั้งหมดนั้นหมายถึงว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถแยกการกันดูดออกเป็นจุดๆนะครับคือแยกกันดูดออกไปนะครับหรือว่านี่ครับนี่เป็นตู้รวมนะครับเป็นตู้รวมของผลิตภัณฑ์ Schneider นะครับเพราะฉะนั้นในตู้รวมตัวนี้นะครับก็จะมีจุดสามารถที่เราใส่อุปกรณ์กันดูดได้นะครับอุปกรณ์กันดูดนั้นเราจะแยกได้ว่า จุดนี้เป็นจุดของอย่างเช่นจุดนี้เป็นจุดของแสงสว่างเราก็มีตัวสวิตช์ไว้1ตัวนะครับที่สำหรับ แยกแสงสว่างแยกปลั๊กไฟ นะครับนอกจากแยกแสงสว่างแยกปลั๊กไฟแล้วนะครับเรายังสามารถแยกอุปกรณ์กันดูดเป็นชั้น1ชั้น2นะครับหรือว่าแยกเป็นส่วนของ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ตู้เย็นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนนั่นก็คือสามารถที่จะแยกได้นะครับเผื่อท่านที่สนใจนะครับถ้าท่านสนใจว่าจะใช้ ตู้ Consumer Unit ของ Schneider นะครับท่านก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เว็บไซต์ของ Schneider หรือที่ 617 5555 นะครับ 026175555 ก็จะเป็นเบอร์ของ Schneider เป็นเบอร์ call center ที่สามารถที่ท่านจะสอบถามได้นะครับ เพราะตู้ consumer unit ตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการแยกอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในแต่ละจุดนะครับ นั่นหมายถึงว่าจะแยกกันนะครับควบคุมในแต่ละจุดในแต่ละส่วนของบ้านของท่านได้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของความปลอดภัยในทางเลือกแรกจากผลิตภัณฑ์ Schneider แต่ Schneider นั้นยังมีอีก 2 ทางเลือกที่เหลือ 2 ทางเลือกที่เหลือนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราต้องไปพักขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเพนท์นะครับ SCG Home Solution Mr. Paint ทุกสาขานะครับที่ให้การสนับสนุนรายการรู้รอบบ้านของเรานะครับ ตอนนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมาพบกับอีก 2 ทางเลือกในช่วงสุดท้ายของรู้รอบบ้านมีคำตอบครับ
อากาศข้างในยังร้อนอยู่นะครับ อยากถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีครับ
อยากจะปรึกษาหน่อยว่า ที่จะทำห้องจากตรงนี้มาเนี่ย ไม่อยากจะใช้อิฐจะใช้อะไรดี
ตอบทุกเรื่องบ้าน วิธีการใช้วัสดุ
ฝนก็ใกล้ตกแล้วนะครับ
ชัดเจนถูกต้อง
ตอนนี้ต้องบอกว่า
ถามมาต่อไป รับข่าวสารตลอดไปกับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์ add ไลน์ ID @สัญชัย add มาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
สัมผัสนวัตกรรมสีสร้างลวดลายใหม่ล่าสุดจาก Nippon Paint ที่ให้ความโดดเด่นด้วยลวดลายแบบ Texture และ Enhancer Series ที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อผนังบ้านของคุณกับดีไซน์ของสีที่ให้มากกว่าความเป็นสี
สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ท่านี่คือแบบบ้านที่ฝัน ส่วนนี้คือสิ่งที่เป็น ที่ฝัน ที่เป็น อย่าให้การสร้างบ้านสร้างมรสุมชีวิต No worry ถ้าสร้างบ้านเริ่มที่ SCG Home Solution พบผู้เชี่ยวชาญ สินค้าครบ จบงานดี SCG Home Solution
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แค่โซฮอล์91เองค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ครับมาพบกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับรู้รอบบ้านมีคำตอบเราคุยกันเรื่องของไฟช็อตไฟดูดนะครับไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับอาจจะเกิดจากกระแสไฟแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะครับเกิดจากไฟที่เราจุดไว้นั้นอาจจะช่วยไม่ได้แต่ถ้าเราจะป้องกันนะครับจากกระแสไฟช็อตไฟเกินนะครับเราก็สามารถที่จะป้องกันได้ในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก Schneider นะครับอย่างที่เราบอกนะครับว่า3ทางเลือกทางเลือกแรกนะครับที่เราพูดไปแล้วในช่วงที่2นะครับก็คือทางเลือกที่เราจะสามารถใช้ตู้ consumer unit แบบกลุ่มกันดูดนะครับนั่นหมายถึงว่าในกลุ่มกันดูดนี้นะครับผมทวนให้อีกนิดนึงว่ามันก็แยกเป็นจุดนี้เป็นจุดที่ไม่มีความเสี่ยงต่อ ไฟดูดหรือว่าไฟเกินนะครับอีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่เป็นวงจรอุปกรณ์ที่มีความเสี่ยงต่อไฟดูดนะครับก็สามารถแยกได้เพราะฉะนั้นเวลาเกิดไฟช็อตไฟดูดนะครับไฟจะไม่ดับทางหลังนะครับทางเลือกที่1ส่วนทางเลือกที่2ครับกับตู้กับเบรกเกอร์ main กันดูด RCBO นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ ท่านสามารถซื้ออุปกรณ์ไปเปลี่ยนนะครับภายในได้แล้วก็เป็นติดตั้งแทนเบรกเกอร์ที่ปลอดภัยนะครับจากการไฟดูดได้นะครับคือเปลี่ยนเบรกเกอร์ตัวนี้เข้าไปเราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับว่าปัจจุบันเราอาจจะมีตู้แบบนี้อยู่แล้วนะครับพอเรามีตู้แบบนี้อยู่แล้วนะครับเราแค่เปลี่ยนอุปกรณ์ภายในเราก็สามารถช่วยลดเรื่องของไฟดูดไฟช็อตพวกนี้ได้นะครับนั่นคือทางเลือกที่2นะครับของผลิตภัณฑ์ Schneider นะครับ 026175555 นะครับคือเบอร์ที่ท่านจดไว้แล้วก็สามารถโทรไปสอบถามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทางเลือกสุดท้ายครับกับเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากไฟฟ้าเหมือนกับช่วงแรกที่ท่านเห็นนะครับว่าโอกาสในการเกิดขึ้นนั้นมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ Schneider มีความตั้งใจที่จะให้เกิดความปลอดภัยนะครับทางเลือกสุดท้ายก็คือว่าเบรกเกอร์ลูกย่อยกันดูด RCBO นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราสามารถที่จะแยกนะครับจุดควบคุมต่างๆครับเพื่อให้เป็นการตัดเฉพาะในวงจรนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่ตัดเฉพาะวงจรไฟก็จะไม่ดับทางบ้านคำว่าตัดเฉพาะวงจรนั้นตัดอย่างไรครับนั่นหมายถึงว่าสมมติว่าเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เราก็จะแยกในส่วนของตัววงจรสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เกิดไฟช็อตเราไปอาบน้ำแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นเกิดช็อตขึ้นมานั่นหมายถึงว่าตัดเฉพาะส่วนนั้นไฟก็จะไม่ดับทั้งบ้านหรือเรามีเตาอบไมโครเวฟซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟมากๆแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่จุดของเตาอบไมโครเวฟเกิดมีการไฟช็อตกระแสไฟเกินมันก็สามารถที่จะตัดไฟได้นะครับการใช้งานภายในบ้านเราก็สามารถทำได้นะครับผมก็พยายามที่จะหาข้อมูลแล้วก็หาเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับมาตอบให้กับทุกท่านนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ Schneider นะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่02 617 5555 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรายการนะครับเราก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสีนิปปอนเพนท์นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จาก Schneider Electric นะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ SCG Home Solution และ Mr. Paint นะครับโดยเฉพาะ Mr. Paint เมืองนนท์ก็เป็นสถานที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำรายการสตูดิโอของเรานะครับทดลองทำต่างๆที่ Mr. Paint เมืองนนท์นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับท่านที่ต้องการข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องเคมีภัณฑ์ก่อสร้างเรื่องงานกันรั่วกันซึมนะครับหรือจะเป็นเรื่องของบ้านโฟมท่านสามารถไปได้ที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์นะครับก็อยู่ตรงถนนพิบูลสงครามซอย 9 นะครับผมอาจารย์สำเริงก็อยู่ที่นั่นทุกวันจันทร์ครับเราจะมีการบันทึกเทปเผื่อท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อหรือว่าสอบถามกันได้นะครับที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์นะครับหรือว่า ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วจะใช้บริการเรื่องสีนะครับเรื่องกันซึมก็สามารถไปที่มิสเตอร์เพนได้ทุกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โคราชปากช่องนะครับขอนแก่นภูเก็ตสมุยกระบี่นะครับ สตูลหาดใหญ่นะครับเกาะช้างพัทยานี่จะมีหลายสาขานะครับมีเทพประสิทธิ์พัทยา แล้วก็ แยกกระทิงลายนะครับที่กรุงเทพก็ที่เมืองนนท์ที่พระราม 2แล้วก็ที่วงเวียน 22 นะครับนี่คือกลุ่มของมิสเตอร์เพนที่ท่านจะสอบถามได้นะครับข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับเบอร์ผมครับโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ 091 789 3563 091 789 3563 รวมทั้ง Line ID ของผมนะครับ Line ID @sunchai นะครับ @สัญชัย ก็จะเป็น Line ID ที่ท่านสามารถถามตอบเกี่ยวกับปัญหาเรื่องบ้านได้นะครับส่วนท่านที่จะรับข้อมูลข่าวสารของการสร้างบ้านกับเริ่มที่นี่ No Worry เรื่องบ้านนะครับก็สามารถ แอดไปที่ Line @SCG Home Solution นะครับนั่นคือช่องทางต่างๆที่ท่านสามารถติดตามรายการแล้วก็ท่านที่ถามว่าแล้วจะสร้างบ้านใหม่ทั้งหลังย้ำนะครับท่านจะสร้างใหม่บ้านทั้งหลังท่านจะต่อเติมบ้านหาช่างไม่ได้ท่านสามารถติดต่อมาได้นะครับวันนี้เรามีช่างที่จะแนะนำสร้างบ้านทั้งหลังได้นะครับต่อเติมบ้านได้นะครับก็ตอนนี้อาจจะเน้นในกรุงเทพก่อนนะครับกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับหรือท่านที่สนใจในการอบรมโฟมครับเรามีการอบรมทำโดมโฟมที่เมืองกาญนะครับที่เขาชนไก่นะครับเยื้องๆเขาชนไก่วันเสาร์ที่ 12 มีนาคมติดต่อกันมาได้นะครับที่ 0917893563 วันนี้เวลาหมดและหมดเวลาแล้วครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านผมสัญชัย ขนานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ